เอ้ยใส่มันยังบ่มีเงินซื้อเกือบ ไปก็ไปลาลา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮาเบิ่งได้บ่มีเกิบ
เมืองอันนี้ต้องบ่มี
<laughs>
เมืองมันจะเจียงปลอ
เต็มก็บ่มี
แต่มันก็บ่มี
น้ำบ่ปักอ่ะ
อืม
น้ำบ่ปักตีนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องก็ตอนนี้หันเฮาอยู่ที่ระหว่างกลางของการเดินทางเนาะไปเฮ็ดภารกิจของเฮาก็พอดีมาเห็นอ่าสองผู้เฒ่าเอ้ยบ่แม่นสองผู้เฒ่าเนาะทุกคนเนาะมีผู้เฒ่าหนึ่งกับอ่าหลานน้อยคนหนึ่งพากันอ่าอยู่ในนี่แหละในดงในป่าเนาะจักเฮ็ดหยังอีลูกอีเรืออยู่เฮ็ดอ่าซุ่มไม้ซอดซุ่มไม้ไหลอยู่เนาะอ่าน่าจะหาหาหนอหาหยังไปกินนี่แหละเนาะเฮาก็เลยว่าอยากแวะเข้าไปอ่าสอบถามอู่ลมไปให้กำลังใจเพิ่นเบิ่งเนาะว่าอ่าเพิ่นนั่นอยู่นำกันจักคนแล้วก็ชีวิตครอบครัวเป็นแนวใดนะถ้าว่าพอเฮาช่วยหยังได้เฮาก็จะช่วยกันไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าเห็นเพิ่นก็ตีนหยังก็บ่ใส่เกิบใส่หยังอะนะเฮาก็เลยจะเข้าไปโอบลมเพิ่นเบิ่งเนาะก็โอเคเดี๋ยวเฮาพาทุกคนเข้าไปสอบถามโอบลมนำเพิ่นพร้อมๆกันเนาะโอ้โถเห็นคนพ่อเฒ่าหลานน้อย ไปทางใดมาฮู้นี่น่ะสบายเลยแม่เฒ่า
เออ
สบายดี <laughs> มาเฒ่าแต่งสบายดีเบิ่ง
อืมสบายด
แต่งีจากกี้
โอ้พี่ชาย
ลองเอ้ยลอง
พี่ชายแตง
<laughs>
อีคนเฒ่าอีพรแตง
บ่ทันแต่ง
อืม
มันว่าคนเฒ่าเพิ่นบ่เฮ็ดว่าซั่น
อืม
น้อยพี่ไหมอันนี้มันหลานเจ้าอะ
อืมคือเรื่องขี้นี่มันไหน
น้อยสบายดี
อืมสบายดีเรา
เฮ็ดนั่นนี่สบายดี
แตงมันแตงมันคือแตงมันเราปลาใช่แตง
เอ้ย ลองเฮ็ดเบิ่ง
อืมแตงมันคือแตงเออมือ
เอ้
เออ
ยแม่เฒ่าไปหยังมาเด้น่ะแม่เฒ่าไปหยังมาเด้
ปะนึงปะนึง
ยอมมื้อ
ก็เราโอยเต้จะปังอีฮักเพื่อนเกียจะกายจะปัง
เออ เพิ่นว่าเพิ่นมาหาหนอ
อืม
สิกลับบ้านแล้ว
อืมกลับบ้าน
เบิ่งหนอน่ะได้หลายอ่ะ
ตัวลายนี่
อืมหนอหยังอันนี้
โนไล
หนอไรโอ้ได้พอกินอยู่เนาะ
อืม
<laughs> แม่เฒ่าชื่อหยังเด้
นางเวน
แม่เฒ่าแวน
อืม
อายุจักปีแล้วเด้
บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ฮู้พ่อแม่ตาย
<laughs> อ๋อลืมอ่ะ
ลืมหมด
อื มอันนี้มันหลานอันนี้น่ะ
อืมแม่นลาน
พาหลานมานำ
อืม
บ่เข้าโรงเรียนเทื่อ
เขาอัน
ชื่อหยังเกาะ
นางเต็ม
เอาผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิง
เอาคิดว่าเป็นผู้ชาย <laughs> เออนาง
บ่ผู้หญิง ผู้ชายแม่น อันอยู่เฮือนอันสองคน
นางเต็ม
นางเต็ม
นางเต็มแม่นน้องของแซนหั่นน่ะ
อืมอืม
เออ
อืม
<laughs> นี่น้องของแซน
อืม
อืม
หมอกหมอกแซน นี่เราหมอก
อ๋อ หมอกเนาะ
อืม
อืมอืมอืม
น้ำแห้ม
พ่อแม่ของน้องนี่ไปอยู่ไร่แม่นนะ
อืม พ่อแม่อันนี้มันอยู่ให้อยู่ดาวห้วยโมงทางพุ่น
เขาบ่มีเฮือนแม่นน่ะ
มีเฮือนทางพุ่น
เฮือนกกไม้ทับใส่น่ะ
เออ อยู่บ้านที่บ่มีเฮือนกกไม้อันทับ
แล้วก็พากันไปอยู่ไร่
อืม
อ๋อแล้วอยู่อยู่นำแม่เฒ่ามันมีแสนกับเต็มนี่
บ่อยู่ทั้งสามคน
อยู่สามคน
อืมอยู่น้ำเฮาหมด
มีไผได้มีแสน แล้วก็มีไผอีก
มันนั่น อ้าย
อ่ามีแสนมีอ้ายแล้วก็มี
อืมอันนี้นางเต็ม
เต็มอืมผู้ผู้ผู้สุดท้ายมันชื่อหยังก็
ผู้สุดท้ายต้องมือนางเต็ม
เขามีสี่คนแม่น
เออผู้สุดท้ายอันอันอันน้อยอันนั้นมัน เท้าตอน
อาถ้าตอน
อืม
ถ้าตอนไปอยู่นำพ่อแม่ติ
อืมอยู่นะพ่อแม่
แต่จักเดือนได้ตอนน่ะ
บ่ <laughs> บู
บ่
บู
เจ้านี่แม่น
อืม
แม่ของแม่น้องแสนแม่นนะ
อืมแม่นเฮาแม่นแม่น้อง แซม แม่อันนี้มันน้องแซมนางแซม
อืม นางแซม
อืม
พ่อเฒ่าไปทางไหนเด้
พอเท่า
ผัวเจ้าน่ะ
พวกเฮา ไปตัด ยังไม่เหี่ยไม่ยัง
เอามานำกันติ
อืม
มานำกันสามคน
อืม
เออไปตัดไม้เหี้ย <laughs> เอาไปเฮ็ดหยัง
อันลูกมาจวบอันผ่อน
บ่ บ่จวบก็
มาจวบบ่ได้มา
อื
ไปตัดตั้งห้วยหน่วยทั้งพุ่น
ม เนาะ เอาบ่ได้มานำกันซั่นน่ะ
มานำกันมาแต่เช้าอันนั้น
อืม
แม่ไม่เหี้ย เฮ็ดมันพอเท่าอันนี้
<laughs>
เอาไว้บ้านกิลม
มาแต่เช้าพุ่น
อืมมาแต่เช้า
กินข้าวแล้ว
แล้ว
กินแล้ว
อืม
กินข้าวกับหยังเด้
กับแจ่ว <laughs> บ่มีหยังกิน
กับแจ่ว เอาแล้วว่าซั่นเต็มก็กินได้
กิน
กิน
นี่กินข้าวละลา
กินข้าวละล่า
อืมกินกับแจ่วเหมือนว่าเผ็ดกิน
<laughs> กินข้าวละล่าเอา
อืม
อืม อันอยู่เฮือนเฮานี่กินข้าวกินน้ำนี่ข้าวเอาทางไหนมาเด้
เพื่อนเฮา
โดยเฮือนแม่เฒ่านะเอาข้าวทางไหนมากินเด้
เฮาเฮ็ดไทยผู้เดียว
แม่เฒ่านะ
อืม
แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่านะ
อืม
เฮ็ดให้
เฮาก็มีให้เฮา ลังหนึ่งอันลูกอันเคยเฮาก็มี
อ๋อเจ้ามีลูกแต่ผู้เดียว
บ่ลูกเฮาก็มีหลายอันลูกชายเฮา คนหนึ่งมัน อยู่มันไปอยู่เวียงพุ่นอัน
อ๋อ
ลูกยิงเฮาเอาผัวสองคนพุ่น ไก่มไก่อะลูกสุดเท่าไอ้มันเอาพวกมันน้ำจ้วมน้ำเฮาบ่ฮู้
อ๋อ บ่ฮู้เลย
อืม
บ่เคยไปอ่ะ
บ่ไปยังบ่มีเงินใส่การรถ
แล้วเดี๋ยวนี้อั่นอยู่เฮือนก็มีแต่แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเนาะ
อืมอัน
แล้วก็มีหลานมาอยู่นำสามคน
อืมหลานสามคนอยู่น้ำเฮา
อ๋อ
อันพ่อแม่หลานอันนี้อยู่ให้
อ๋ออันกกไม้ทับเฮือนนี่ได้โดนละ
อืมมันได้กกแม่อันถ้าเพื่อนอันไอ้คู่ไอ้จานอันก็ตัดลงแล้ว
อ๋อแล้วเขาก็บ่สร้างอยู่ย้อนว่าเฮือนเปเนาะ
อืม อืม
เขายังบ่แล้วให้แท้ติ
มันนั้นพูดเข้าก็ยังโอ้เฮาเฮาก็ไป้
โอ
เฮาเฮ็ดเฮาให้เฮาหมดแล้วเฮาก็ลงไปพูดเข้าลูกเข้ายังน้อยเฮากลับ
อ๋อ เนาะ
เฮาบ่กลับบ่มีไผเฮ็ดของกินหลานโอ้
โอ เนาะเพราะว่าหลานอยู่เฮือนสามคนดูเนาะอยู่นำเนาะ
อืมอืม ผู้เฒ่าอยู่มาอยู่ละลาผู้เฒ่าแม่ไปจะตำข้าว
<laughs>
ตำข้าวมีแต่เฮา
อ้าวแม่เฒ่าก็ยังตำข้าวอยู่
โตทำตำข้าวซุมื้อ
ฟ้ายังแข็งแรงอยู่เนาะ
ตอนอืมตอนเช้าตอนแลงตำข้าวซุมื้อ
<laughs> เลี้ยงหลานเนาะเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็ให้อันนะลูกสาวกับลูกเขยนี่ไปนอนอยู่ไร่ไปเฮ็ดไร่เนาะ
อืม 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 อืม
ให้ให้เจ้าแล้วหมดละ
ให้เฮาแต่หมด
ได้จักเป่าเด้
เขาก็ได้สุดเช้าไปโอ
สาวปลาย
อืมมีแห้งมีแต่แห้งเฮาคนหนึ่งนี้อันพ่อเฒ่าอันนั้นบ่เฮ็ด
อ่า อ่ะเราเฮ็ดบ่ได้แล้ว
อืมเฮ็ดบ่ได้อยู่เฮียนละล่ะ
เฒ่าแก่แล้วติ
อืม
เจ้าก็เฒ่าแก่นี่เจ้ายังเฮ็ดได้อยู่เนาะ
อืมเฮาเฮ็ด
<laughs>
เดียวให้
โอ้เฮ็ดผู้เดียวเลย
อืมเฮาเฮ็ดผู้เดียวเวลาซักเฮาซักผู้เดียว
โอ้ คือเก่งแท้
เวลาเสียหญ้าเฮาเสียผู้เดียว
เก่งเนาะอันอันนี้บ่อนหาหนอ้น่ะ
โอ อืม
เบิ่งบ่อนเพิ่นหาหนอทุกคน
คนมันหานอมันก็จงหนึ่งเขาขึ้นอืมเขาขึ้นอืมเขาขึ้นสีทางที่เขาก็ขึ้นไป
อยู่สูงพุ่น <laughs> นี่เห็นห้อยเพิ่นหักเนาะโอ้แม่นโอ้หนอนี่แม่นหนอสูงทุกคนนี่
บ่มี อืมนอสูงโอ
เอ้อหนอสูง
ยนอสูงสูงอ่ะเขาเฮ็ดขึ้น
พูดแหละ
อืม
เอาเจ้านี่บ่เดียวแล้วซั่นน่ะ
บ่ดีอันนั้นมันแก่แล้ว
แก่แล้วเออในเพิ่นหักสร้างเอาเนี่ยเจ้านี่กี่เดียวเนี่ย
อืม
บ่เดียว
เอาอันซ้ำอันสั้นๆก็ยังอ่อน
เออ
สู้มันแก่หมด
สอกมาแล้ว
หมดแล้วเขาซอกกวาดล้างทุกคนนั่นเกือบ
กวาดล่างเลย
อืมกวาดล้าง
<laughs>
หลานเขาก็ฝากกวาดล้าง
นางหน้าเมื่อยเต้นเต้นเออเมื่อย
เต้นอย่าที่อ้วนอาทิกมูละอ้วนโอเค
เอ อก็เฮาลมน้ำหน่อยหนึงก่อนโอ้เห็นคนงามเฮาก็จักลมน้ำ
ก็นี่เอา
<laughs> บ่ได้ไปโรงเรียนเต็มน่ะ
ไปซุมือแม่นมือนี้มันบ่ไปแม่นคู่แม่นบ่เฮียนอ่ะมือนี้
ครูไปเรียน
อืม
เออครูเขาพักติ
อืม
อืมอยู่อยู่ปหยังอยู่ห้องหยังละ
ก็ยังเข้าอยู่บ้าน
เอออนุบาล
อืม
ป้ามาไห้มาสวนคือบ่ใช้เกิบมาเลยเด้
เอ้ยใส่มันยังบ่มีเงินซื้อเกือบ ไปก็ไปลาลา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งได้บ่มีเกิบ
เมืองอันนี้ก็บ่มี
<laughs>
เมืองมันจะเจียงปลอ
เต็มก็บ่มี
แต่มันก็บ่มี
น้ำบ่ปักอ่ะ
อืม
น้ำบ่ปักตีนะ
เกือบเวลาหลานเฮาลูกชายมันซุบเกือบอันให้ลูกโอ้อันนี้บ่มี
นะ มาป่าจังนี่บ่มีน้ำปักอ่ะ
บ่บ่มีบ่ฮู้
บ่ฮู้ <laughs> เพิ่นอาจจะเคยแล้วบ่ได้ใส่เกิบ
ไปใส่ก็ไปเหมือนหลานอันนี้เกือบบ่มีคือเฮา
<laughs> ไผก็บ่มีเกิบเนาะ
อืม
อืมจ้ะ อันนี้มันเต็มน้องของแสนทุกคน พอดีเฮาไม่เห็น อืม แม่เฒ่าอยู่เฮือนบ่มีเกิบเลย
บ่
คือบ่ซื้อเด้
ซื้อยังบ่มีเงิน ลูกเขาบ่มานี่ลูกชายเอาไปเฮิงเบิ่งได้สี่ห้าปีบ่มากันลูกเขามา
<laughs>
สิได้เงินจะซื้อเขาเอา <laughs> ลูกเขาบ่มา
ไปอยู่ไสกับลูกน่ะ
อืม อยู่เวียงพุ่น
อยู่เวียงพุ่นบ่มาเลย
อืม บ่ ลูกเขาไปซ่อมแปลงเฮ็ดซ่อมแปลง
อ๋อบ่ฝากเงินมา
บ่พักยังไกลบ่ไกลอ่ะ
อืม <laughs> ฝากมาฝากมาบัญชีโอ้
เก็บผัก
เอาเมียล่ะ
เอาแล้ว
เอาอยู่พุ่นเลยเมียก็ไป
ไปเอาลูกมีลูกคนหนึ่ง
อืม
ลูก
เขาก็เลี้ยงลูกเขาที่เนาะ
อืมลูกชาย
อืม เขาเลี้ยงลูกเขาเนาะอยู่ในเมืองเด้ แห่งจ่ายเงินหลายแหละ อืมตะกี้เขาก็ไปเห็นเฮือนแม่เฒ่า
อืม
ไปหาแสนนะ คิดว่า
ช่วยโอเด้นี้ไอ้
แม่เฒ่าอยากได้หยัง
ในหยังก็อยากในเฮือนกันนี่โอ้
เฮือนแม่เฒ่าก็ยังเลอะนี่
เลือกมื้อนาย
ป้าแดดฮ้อนแม่เฒ่าไปอยู่บนโฮมไป
ช้างฮอดเหมือนมื้อยามกัด
หนาว
อืมยามหนาว
เออแม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าหนาวทุกคนเฮาคิดว่ามีแดดเราอยากแม่เฒ่าฮ้อนนะ
บ่
บ่ฮ้อนเนาะพอดีแม่เนาะ
หนาว อืม
<laughs> เสื้อนุ่งก็มีอันเต็มน่ะ
บ่มีเท่านี้
มีเท่านี้นี่เกิบก็บ่มีใส่เลย
อืม บ่มี
อืมก็สร้างหาเนาะแล้ว
มันยังก็บ่มีอยู่นำเฮาเฮาเป็นคนทุกข์นี่ทุกข์เวียกซุมือ
<laughs> แม่เฒ่าอันเต็มก็สร้างหาเนาะ
มันต้องทาง
สร้าง เอ
ไปเห็นฮักเฮานำเฮา
อ <laughs> แม่เฒ่าเป็นผู้ปอกเนาะ
อืม
จักปีแล้วก็
หกปีกะ
หกปี
อืม
อืม หกปีแล้วเนาะ อืม
มือหกปี
พากันย่างมาก็ฮักไก่เด้อทุกคน จากบ้านมานี่ก็ไกลเติบเนาะ
อืมไกล
พาหลานมาไกลแท้ว่า อยู่หมอบ้านบ่มีอะ
บ่มี
บ่มี
เออคนหลาย เก็บ
เอ๊ะเฮาเคยเห็นอยู่หัวบ้านอันมีมีปลาหนอ หนอไหลเนาะ
มีมันมันมีคนหลายนั่นไปเก็บซุมื้อ
เออต่างคนต่างซอกเนาะ
อืม
หมดแล้วเนาะ
ไปเก็บซุมื้อ
อืม
ยังก็ยังอันแก่บ่ได้กิน
ยามนี้หนอก็ยาวแล้วเนาะ
อืม ยามนี้
ป้า พ่อเฒ่านี่ไปตัดไม้ไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดห้องน้ำกะ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำ
อืม
ปาทู ตัดแล้วก็แบกไปอ่ะ
แบกไปโอ
โอ้บ่ไกลๆเนาะ
ปาดโทเฮาแบก หกเล่มเฮาแบก
เจ้านะ
อืม
แบกไม้หกเล่ม
อืมไม่เฮียแล้วเอ้ย
ป้า
ยาวบ่ยาวอ่ะ หกเล่มนะเฮาแบก
ป้าคือเก่งแท้ซั่นน่ะ แบกไม้หกเล่มทุกคน
อืม
ป้าก็ถือว่าสมควรในเฒ่าแก่ส่ำนี้เนาะ
อืม
อนาคตและห้องน้ำนะ
ขุดแล้ว
มีบล็อกมีหยังล่ะ
บ่มีมันได้บ่เอามาเทื่อบ่ได้เอามา
เอา ยังสิบอกเขามาให้ติ
อันอืม ในบ้านเขาจะบอกเขาเอามา
โอ้มันคง
มีแต่อันขุดละมัน
โครงการเพิ่นช่วยเหลือติ
ช่วยโอเอ็มในช่วยอันคน ช่วยเฮาบ่มีคนไปเอาเฮาก็บ่มี
อื ม
เฮาบ่มีลูกบ่มี ลูกเฮาบ่อยู่
โดยโดย อืม จำเป็นต้องได้เฮ็ดเอาเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืม
<laughs> แม่เฒ่าแล้วข้าวอันให้แม่เฒ่าเฮ็ดน่ะไปปะไปใส่เด้
มันใน อยู่เฮือน
ผู้ใดเอามาให้ได้ซะน่ะ
เฮาเอาแบกเอามา
เจ้าน่ะ
อืม
เจ้าแบกเขาให้มาน่ะ
อืมเฮาเวลาเฮาเกี่ยวเฮาตามตามใส่เป้าเฮาแบกมา
อ๋อ
เอาไว้อยู่เฮือนทักอยู่เฮือน
จนได้สาวไปเป่า
อืม
จักจักชั่วโมงย่างไปให้น่ะ
ชั่วโมงหนึ่งโอ
ชั่วโมงหนึ่ง ขึ้นดอยอ่ะ
ตั้ง อืม ตั้ง เมื่อคืน
บ่ขึ้น
ธรรมดา
ธรรมดา
อืม
ป้าตัวธรรมดาเขานี่สุดยอดแหละทุกคนนะ ธรรมดาเพิ่นเฮานี่มันสุดยอดของเฮาแหละ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเคยขึ้นนะ
อืม
ก็เลยว่าธรรมดา
ตีเข้าอันนั้นแล้วใช้เป่าทักอยู่เพื่อนเขา
อืม
แอกผู้เดียว
พอเฒ่าแต่เฮ็ดบ่ได้เพิ่นแก่แล้วติ
เท่าเห็ดบ่ได้แมกบ่ได้มีเท่าคนหนึ่ง
บอกลูกฝากมาให้กินแล้วบ่ต้องเฮ็ดเอาเฒ่าแก่แล้ว
ยามภาคลูกเขาก็ภาคเดี๋ยวนี้บ่ภาค
อืม เพิ่นก็เลี้ยงลูกได้เนาะ
อืม
เงินเดือนก็ได้น้อยแน่
ลาน อันอัน ช่วยเฮาก็บ่แพ้ไปละลา
อย่างน้อยเนี่ย
อืม
แสนแสนได้แสนก็สร้างหนึ่งเข้าแล้วติ
อืม อืมแซนก็ ต่างหากชาย
สร้างเนาะ
อืมนึกเข้าแต่ต่างหากชาย
อืม พอแสนก็ใหญ่แล้วเด้เนาะ
อืม
พอหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำเป็นอยู่แล้วเบิ่งนี่
เป็น
อืมอืม
นึ่งข้าวตักน้ำเป็นไปเก็บ ฟืนเก็บดัวได้
แม่เฒ่า เกิบนี่คู่หนึ่งจักพันเนี่ย
บ่ฮู้เฮาบ่เคยซื้อเฮาบ่มีเงิน
บ่เคยซื้อเกิบ
อืมบ่เฮาบ่เคยซื้อบ่มีเงินเฮาก็ไป ละลาน
ตั้งแต่เกิดมาน่ะบ่ได้ใส่เลย
อืม เวลาลูกเฮาอยู่ก็ให้เฮาถือเกือบ
อ๋อ
ขาดแล้วทิ่ม แล้ว
แล้วก็บ่ซื้อเลย
บ่เฮา
บ่มีเงินซื้อเนาะ
อืมเฮาซื้อเฮาบ่มีเงินซื้อ
บ่ฮู้เลยว่าราคาเท่าใด
อืม บ่ฮู้ราคาเท่าใดเฮาก็บ่ฮู้
<laughs> เอออยู่บ้านเฮาก็มีขายอะ
ขาย
นี่
มีหลายโออันครูอาจารย์มี
มีหลาย อืมเอาเอาเจ้าเงินให้เจ้าไปซื้อเกิบนะ
<laughs>
เอาอะ
เอาโอกันอืมคัน
ซื้อให้หลานด้วยนะซื้อให้ติมด้วยนะ
ลูกให้เงินเขาก็จะซื้อโอ
แสนกับเมีย
อืม แช่นก็ถือเกือบอันลูกให้ตา
เออตอนลูกให้พุ่นติ
อืมอืมถือเกือบตัวนั้นก็ขาดแล้วเดี๋ยวนี้อืมเฮิงบ่เฮิงอ่ะ
ขาดแล้ว อืม ตั้งแต่ลูกให้พุ่นน่ะ
อืม
ตอนนั้นลูกบ่ได้ซื้อมาให้เต็มอ่ะ
บ่
อ่าผู้ใดได้ซั่นมีแต่แสนกับผู้ใดก็ได้นะ
แม่น ชื่อแท้แม่น แช่นแม่นน้องนั่นแม่นเท่าติ๊ก
ตาติ๊ก
อืมอันนี้นางเต็ม อันหน่วยนั่น
เอ้า
เท่าต้น
ก็เดี๋ยวมีแสนมีอายมีเต็มมีตอน
อืม อืมอืม
สี่คนเท่าติ๊กทางใดมาอีกซั่นน่ะเท่าติ๊กน่ะ
อืม อืม เท่าติ๊กอันน้องแช่นนะโอ
เอามีห้าคน
บ่ ติ๊ก แม่น แม่นอายกันไอโอชื่อแท้ๆแม่นติ๊ก
อ๋อโดยโดย
อืม
ก็คือผู้ชื่ออายหั่น
อืม
อายกับติ๊กเป็นคนคนเดียวกัน
อืม อืม
อ๋อ เฮาคิดว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่นะ
ลูก อันนี้แท้เฮาก็บ่ฮู้เฮายินอันหลานเฮาว่า มาเท่า
อืม
มัน สลีเฮาก็เรามีเงินหลาย
ลูกก็บ่มีเงินหลายมันเงินของผู้ใจบุญเพิ่น
อืม
เพิ่นส่งมาเฮาก็มาช่วยเหลือกัน นะ
อืม
อ่าครั้งนี้นะแม่เฒ่าก็พากัน
อืม
มาหาหนอพุ่นบ่มีเกิบเลยเนาะตีมก็เนาะ
อืมเกิบเออ
แม่เฒ่าก็บ่มี
ทุก ทุกบ่ทุกอะเออลูกเอ้ยทุกบ่ทุกอะ
ถามว่าราคาเท่าใดก็บ่ฮู้ แม่แม่เฒ่า
ตาย
เอาลูกเอาเงินให้ไปซื้อเกิบเนอะ
เออ
เวลาเข้าป่าเข้าหยังก็ถือเกิบเอาเนอะ
บ้านบ้านลูกนี่อยู่ไสเออ
ลูกอยู่บ้านปุงลาด
อ๋อ
บ้านปุงลาดเมืองผาอุดม นี่ลูกเอาเงินให้แม่เฒ่าแสนหนึ่งเป็นเงินของผู้ใจบุญเพิ่นส่งมาไว้นำเฮาเงินนี่เป็นเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีเพิ่นอยู่ทางรัฐฮาวายอยู่ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเพิ่นส่งมาถ้ากรณีที่เฮาพบเห็นแบบนี้ก็ให้ช่วยเหลือกันไปนะ
อืม
เอาแสนกีบไว้ซื้อเกิบเนอะ
เออ
เอา ฮะ <laughs> ดีใจอ่ะ
อืมลูกก็มีบุญมีทาน
โดยโดยดีใจอ่ะแม่เฒ่าอ่ะ
อืมเขาให้เขาเอาเงินลูกก็มีบุญ
<laughs> เอา
ในเงินหลาย
นี่ซื้อเกิบใส่ตีนนะ
อืม
เวลามาป่ามันยังน้ำจึงบ่ปักตีน
โอ้ยน้ำเต็มตีนหาไป
ฮันโอ้บ่ใส่เกิบ
ใส่ยังบ่มี
<laughs> บ่มี
<laughs>
<laughs> บัดนี้ไปซื้อเกิบเนอะ
เออ
อ่าอ่า
ลูก ให้เงินลูกก็จะไปซื้อเกือบ
โดยโดยเอาขอบใจเพิ่นได้เอา
อืมอืมขอบใจ
ขอบใจเพิ่นได้
อืมขอบใจเน่ลูกเน่
อืม ตีมขอบใจเพิ่นได้ตีม
อืมอืม
ไอ
อืม
โอเคเอาบ่ซั่น
อืม
แน่แม่เฒ่าเฮากลับกันนะซั่นเนอะ
เออ
แม่เฒ่าก็สิกลับแล้วติ
กราบเขาก็จะกราบคือกัน
อ่าอ่า ตีมอายกลับกันเนอะ
อืม
<laughs> ซื้อเกิบเอาเกิบเมะซะเนอะ
อืม เออ
นะได้อยู่เนาะทุกคนเงินแสนหนึ่งน่าจะได้เกิบอยู่ก็นั่นแหละแม่เฒ่าซะนะเฮากลับก่อนอยู่ดีมีแฮงเนอะ
อืม เออ เออ
พากันค่อยไปค่อยมา
อืม
เพิ่นมาหาหนอเนาะ
เออ
กาเนาะทุกคนความบังเอิญเหลือเกินที่ว่าเฮามาแล้วไม่เห็นทางแม่เฒ่าของน้องแสนทุกคนแม่เฒ่าของน้องแสนแล้วก็หลานน้อยที่มานำเพิ่นนั่นก็คือเป็นน้องของน้องแสนก็คือน้องเต็มเนาะทุกคนเนาะเฮาสอบถามไปไปมาๆก็คืออ่าเป็นอ่าแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าของน้องแสนซื่อๆส่วนว่าพ่อแม่ของน้องแสนไปอยู่ไห้ทุกคนพอบ่มีเงินอยู่อะนะตามที่คลิปที่แล้วที่เขาได้ลงไปอะนะอ่าเพราะว่าต้นไม้หักทับเฮือนเนาะก็เลยว่าอ่าบ่มีเวลาที่จะแปลงเฮือนเทื่อเพราะว่าเก็บเกี่ยวข้าวไห้ยังบ่แล้วเนาะครั้งนี้เฮาก็บังเอิญมาพบมาเห็นทางแม่เฒ่าเพิ่นนั้นมาหาเนาะอ่าสู่หลานกินแม่เฒ่าเพิ่นก็สู้ซนได้ทุกคนเนาะแข็งแรงได้ดูมันเพราะว่าเฒ่าแก่ส่ำนี้ก็ยังเฮ็ดให้ผู้เดียวส่วนว่าผัวของเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้แล้วแหละเฒ่าแก่หลายแล้วนะเพิ่นก็ต้องได้เฮ็ดผู้เดียวยังได้เข้าซาวปลายเป่าเนาะก็ถือว่าโอ้โถสุดยอดเลยทุกคนครั้งนี้เฮามาเห็นก็เบิ่งเพิ่นมานี่ก็บ่มีเกิบมีหยังทั้งหลานทั้งแม่เฒ่าเปื่อยตีนมาน้ำปักตีนเพิ่นมาเฮาก็เลยว่าเอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเพิ่นไป หนึ่งแสนกีบเอาไว้ให้เพิ่นไปซื้อเกิบมาใช้เนาะก็เสียดายที่เฮาบ่ได้มีขนมติดไม้ติดมือมาอ่าก็เลยว่าบ่ได้เอาขนมให้เด็กน้อยกินเนาะก็เงินที่เฮาช่วยเหลือในครั้งนี้ก็เป็นเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีอยู่ทางรัฐฮาวาย ยู เอส เอ หรือว่าสหรัฐอเมริกาเนาะก็ช่วยเพิ่นไปแสนกีบก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะสาธุ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็เอามาฝากมาต้อนทุกคนได้รับชมนำกันอ่าก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี